น้องชายหรือพี่ชายเนี่ย พี่ชายหน้าตาดีขนาดนี้เหรอโอ้โหฝนตกพอดีเลย เดี๋ยวพี่นำเองโอเคตามขึ้นมานี่โอ้ดูเส้นทางไปสวยมากเลยบ้านใครอยู่กลางดอยเนี่ยคนนี้สวยไหม
เห็นบ่อยครับ
เห็นบ่อยแล้วสวยไหมล่ะถามว่าตอบไม่ตอบคำถามอ่ะข้าวโพดดำ อุ้ย ไม่ใช่กล้วยข้าวโพดนี่ thank you so much ข้าวโพดนี่ข้าวโพดนี่ มาดูการถนอมอาหารของคนที่นี่ครับซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยคุณยายเขาได้ทำการล้มหมูครับเพื่อเลี้ยงให้กับญาติๆลูกๆหลานๆที่มาเยี่ยมครับเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับ นะเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดได้มาแล้วคุณจะได้ รับความอิ่มใจกับการที่เขาได้นำเสนอวิถีชีวิตของเขา นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแนวนี้เลยเห็นไหมครับ อันนี้คือตีนหมูนะครับ แล้วก็หัวหมูที่มีอยู่ก็คือจะให้ทางเนี่ย คุณยายครับเป็นคนที่แบบ เป็นคล้ายๆเป็นคนที่อายุเยอะแล้วแล้วลูกหลานมาหานะครับเก็บไว้กินเห็นไหม สุดยอดบรรยากาศกับการเดินทางมาที่นี่ครับ หนองเขาครับ หมู่บ้านดั้งเดิมวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของคนปะปากยอนะครับ นะ ถูกไหม
น้องเขียวค่ะ
ถูกต้องไง
พี่พูดไม่กี่ว่าน้องขาว
น้องเขียวจ้ะ <laughs> โอเคไปนะเดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับนะกินข้าวอิ่มแล้วครับนะไปหัวฮะต่อเส้นทางที่เราจะไปตอนนี้ครับเราก็จะเดินทางไปบ้านหัวฮะครับซึ่งผมจะต้องเอาขนมไปให้ญาติๆของน้องมดซึ่งผมเคยไปนอนที่นั่นแล้วก็จะมีน้องๆที่ อยู่ที่นั่นครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมมาถึงหนองเขียวผมจะเอาขนมเข้าไปให้ครับก็ให้แตงกวาไปเปลี่ยนชุดสวัสดีครับแล้วก็พา น้องชายหรือพี่ชายเนี่ย
พี่
พี่ชายหน้าตาดีขนาดนี้เหรอ
เป็นญาติค่ะหน้าคล้ายกันไหมคะ
เป็นญาติอีกแล้ว คล้ายๆกัน
เออใช่เขาจะบอกว่า
โอ้คนบนหนองเขียวนี่หน้าตาดีขนาดนี้เหรอ brother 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 <laughs> ผมพูดสำเนียงไม่ชัด
เป็นญาตินะคะ
ไปทางไหนอ่ะ
ตามมาเลยค่ะ
โอเค ครับก็เดี๋ยวเดินทางตามแตงกวาไปเนาะ อ่ะเพื่อนเราไปแล้ว อ่ะยืนตามข่าวครับนี่ ข้าวเดี๋ยวย่อยด้วย โอ้โอ้เลื่อน ฝรั่งนี่ชิลมากเลยทรงตัวดีมากเลย ผมนี่ยัง <laughs> เกิดโอ้ <laughs> ว่าโดนทีสไลด์เลย มาช้ากว่าเพื่อนครับนะตามตุกเขาไปโอ้โหนี่มาอย่างเร็วก็ต้องลงเบาๆนะครับ โอ้ตอนนี้อันตรายครับนะ โอ้โหมันมากครับ นี่ ทางซ่อมแล้วเอาไม้มาปูแล้ว โอเค ว้าว โอเคนู่นครับหัวฮะถึงละ โอ้ลงเขา เห็นไหมครับนู่นหัวฮะเห็นแล้วนะหมู่บ้านนะไปเรื่อยๆนะครับบ้านหัวฮะ ก็ ฝนตกเฉยเลยอะ <laughs> ตกพอดีเลยแต่ว่าไม่เยอะไม่เยอะปล่อยๆครับ เป็ด พี่จะเห็นเป็ด โอ้โหฝนตกพอดีเลย เดี๋ยวพี่นำเองโอเคตามพี่มา คือต้องเป็นเจ้าถิ่นนำนะครับฝนตกพอดีเลยเข้าบ้านหัวฮะ คนเต็มเลย มองเต็มเลยใครมาวะเนี่ย คนต่างถิ่นมาแล้ว อ้าว นี่ครับ นี่ บ้านเก่าๆมาแล้วครับ โอเค กลับสู่เส้นทางการเดินทางแบบ original ไม่มีใครอยู่ โอ้ น่าจะไปทำไร่ไม่กลับ เขาน่าจะไปทำไร่กันไม่กลับปกติพี่มานอนบ้านเนี้ย เฟรดดี้ come here already
No, this place no.
no อ๋อ
I take
โอ้ ว้าว
the first village I take right
อ๋อ take right เนาะ
to go.
หัวฮะวิลเลจ โอเคตอนก่อนพี่มานอนนี่เขาไม่อยู่ไม่เป็นไรพี่ขนมไปวางไว้ก็ได้ไป แจกขนมญาติๆครับแล้วก็จะล่ำลาบรรยากาศวันนี้นะครับนะ ฮัลโหลเมียวเมียว แม่ พ่อ โอ้ อูชูเปอร์ แม่ มาแป๊บเดียว แต่มือโอ้แม่น่ารักมาก วันนี้กลับแม่ฮ่องสอนเนาะ มากับเพื่อน สวยไหม เอ้ไปดิเข้ามาก่อน
อ๋อเป็น
รู้จักปะ
รู้จักค่ะ
พี่มานอนบ้านนี้ทุกวันเลย
อ๋อทุกครั้ง
ทุกครั้งที่มาเนี่ยที่มานอน นี่
โน้ตเกียร์นี่พี่ โน้ตเกียร์นะ
คืออะไรแปลพี่ฟังด้วย
อ๋อหนูถามว่าแล้วคุณตาไปไหนเขาว่าเขาไปคุณตาไปเอา ไอ้นะ หญ้าให้ควายกินค่ะ
อ๋อนะ
เอาหญ้าควาย
จ้ะ เดี๋ยวอีกสองบ้านก็กลับแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไร่ข้าวโพดครับเพราะว่าตอนนี้คือข้าวโพดเขากำลังออกรวงแต่ว่านอกเหนือจากไปไร่ข้าวโพดก็คือไปกินข้าวโพดต้มเนี่ยครับเพราะว่าเป็นข้าวโพดแบบท้องถิ่นนะครับซึ่งเดี๋ยว ไปบ้านของคนในหมู่บ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านนภาบ้านพี่อมรบ้านใครก็กินได้หมดแหละครับเพราะที่นี่คือเขา แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ไม่ต้องไปซื้อหาเลยครับนี่โอ้ดูเส้นทางไป ยังไงอะ สุดไหมอะคือถ้ามากับผมมันก็ต้องเจอเส้นทางแบบนี้นะครับนี่คือเส้นทางไปไร่ของคนในท้องถิ่นซึ่งเขาจะต้องเดินทางแบบนี้ครับ นะ ก็ adventure หน่อยๆครับมันนิดๆนะสะกิดความเร้าใจให้ทุกคนได้ชมว่านี่คืออันแน่ทัวร์ครับแล้วก็ต้องพาเพื่อนที่อยากจะลุยมาแบบนี้ครับนะรับรองว่าไม่มีคำว่าผิดหวังนะไปกันเลยลองดูนี่ ยังไงขึ้นเขาลงห้วยนี่ต้องบอกผมเลยนะครับตัวจริงครับโอ้ดูนี่ ทางลงเขาครับ โอ้ชันมากเลย ว้าว สวยมากเลยบ้านใครอยู่กลางดอยเนี่ย บ้านนางเอกของผมโอ้ beautiful เป็นไงอ่ะ คือมากับผมแล้วไม่คำว่าผิดหวังอ่ะบอกแล้วนะเดี๋ยวไปหา บรรยากาศแบบบ้านๆทุกคนได้ชมกันนะครับว่านี่คืออันแน่ทัวร์ไง นี่เขากำลังปลูกข้าวโพดนะครับบนดอยเห็นไหม นี่คือญาติๆผมนะครับบ้านหัวฮะ มองกันเป็นแถวเลย ว้าวสวยมากครับ นะเดี๋ยวไปเก็บข้าวโพดด้วยไปปลูกข้าวโพดด้วยดูบรรยากาศการทำไร่ข้าวโพดที่เป็นพืชท้องถิ่นนะครับนะ เรามาอยู่ไร่ข้าวโพดบนดอยครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขากำลังขุดกันอยู่นะ
这个要扫码的喂。
ผมจะให้น้องแตงกวาโชว์สเต็ปการเป็นสาวชาวดอยโชว์ทุกคนอยู่ว่าทำเป็นหรือเปล่า
เปิดเพลเหรอเปิดเพลเหรอ ค่ะใส่3 เม็ดนะคะ
ใส่3 เม็ดด้วยนะข้าวโพดที่เป็นพันธุ์สีอะไรเนี่ยไหน
สีเหลืองค่ะแต่ว่าอันนี้เขาใส่
ทำไมมันสีแดงอ่ะ
เขา
ฮะ
ใส่
ใส่สีเนาะ อ๋ออันนี้พระเอกหัวฮะบ้านงวดที่แล้วนะครับที่ไปปลูกข้าวนะ อ่ะคนนี้สวยไหม
เห็นบ่อย
เห็นบ่อยแล้วสวยไหมล่ะถามว่าตอบไม่ตอบคำถามอ่ะ สวยสวยสวยพี่ตอบแทน <laughs> ใส่สีเพื่ออะไรในบอกความหมายให้หน่อยดิ
อันนี้ค่ะหนูว่าน่าจะแบบว่าการแมลงอ่ะ
อ๋อเหรอกันแมลงเหรอคล้ายๆอันนี้นะ
ใช่ค่ะ เหมือนแมลงในดินใช่ไหมคะมันจะ
มันจะกิน
ใช่ค่ะ ก็เลยกัน
อ๋อนะ แหมเป็นคนที่ช่างมีความรู้จังเลยน้องแตงกวาน่ามาเป็นนางเอกบ่อยๆนะเนี่ย <laughs> แตงกวาเคยมาปลูกไหมตอนที่ว่าตอนที่อยู่ในไร่ในสวนเนี่ย
อ๋อ ที่หมู่บ้านตัวเองนะคะเคย
ก็ปลูกอยู่เนาะ
ค่ะ
อ๋อเมื่อวานตอนนี้ก็ปลูกแต่นี่คือหัวฮะเข้ามาลึกมากนะครับเนี่ยดูพระเอกของเรา นี่
นะคะเราไปบุญอยู่เนาะต้องเอาดินกลบด้วยค่ะ
จ้ะ อ่ะ นะก็แตงกวาก็น่ารักนะ นางเอกผมก็น่ารักครับอยู่ตรงนี้ครับชาวบ้านท้องที่นี่เขาก็ทำมาหากินกันแบบปกติครับวิถีชีวิตของชาวบ้านครับเนี่ย เขาจะขุดเนี่ยเป็นร่อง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 เนี่ยตามไหล่เขาเห็นไหมเป็นรูครับแล้วก็
ไม่ใช่แบบ ไอ้เรา ค่อย
ทำการหยอดเม็ดข้าวโพดไปเลยเห็นไหม
เนาะ
นะ มือแดงแล้วจ้ะพี่เกรงใจนางเอกมากเลย
ไม่ใช่ค่ะ พี่คนนี้บอกว่าน่าจะมาแต่เมื่อเช้าเราจะได้มาช่วยปลูกค่ะ
อ้าวเหรอเขาจำผมได้ไง
ใช่
อันนี้เขาต้องทำพิธีด้วยไหมเวลามาปลูกข้าวโพดเนี่ยเหมือนปลูกข้าวไหม ปลูกเหมือนไหมครับ
ปลูกข้าวโพด
เหมือนปลูกข้าวไหม
นี่ไม่ได้มาแบบว่า
ไม่เหมือน
ไม่เหนื่อย
ไม่มีพิธีไหม
ไม่มี
นี่
ไม่มีมีเลี้ยงข้าวไหม มีแค่เลี้ยงข้าวเนาะอ๋อ
ถ้าปลูกข้าวในนั้นมีพิธี
เรื่อยๆนะใช่ไหม
อ๋อนี่วิวที่เรามา
ไม่
ไม่ใช่นี่ไม่อยากหมายถึงว่าตอนนี้เรื่อย
ครับกระท่อมที่เราเห็นเห็นไหม เส้นทางโหดจัดเลย
ไม่เหลือเลย
เนี่ยครับมาตามเขาเนี่ย
ไม่ค่ะเป็นแค่เขาจะเลี้ยงแค่ตอนปลูกข้าวเองทำพิธีแค่ตอนปลูกข้าวเอง
คือถ้าข้าวโพดนี่ไม่คือเขาไม่นั่นนะไม่เน้นนะ
ไม่เน้นค่ะก็แต่ว่าข้าวนี่เขาให้ความสำคัญกับข้าวค่ะ
อ๋อให้เขาทำข้าวแล้วคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แหมพี่ก็ลืมแล้ว <laughs> เขาจ้างไหมเขาจ้างไหมหรือว่าเอาแรง
ไม่ใช่ค่ะเขามาช่วยกันสลับกันไปมาค่ะแล้วก็เลี้ยงข้าวเที่ยงกันแบบนี้แล้วก็
อ๋อ อ๋อก็คือเอาแรงแล้วก็เลี้ยงข้าวเที่ยง
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ก็ไปของอีกคนนึง
อ๋อก็คือเวียนกันไปเข่าของใครก็คือของคนนั้น
ค่ะ
อ๋อ แหม ไม่ได้แตงกวานี่มาไม่ถูกเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยว เราไปกันต่อนะ
ค่ะ
มาถึงนี่ไม่ได้กินข้าวโพดก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันต้องได้กินอ่ะ <laughs> ไม่เก็บผมไม่รู้แต่ว่าญาติๆของผมอยู่ที่นี่ทั้งนั้นเลยพี่อมรไปไหนก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าตอนนี้คือฝนตกปล่อยๆนะครับนะบรรยากาศดี
ฮะ
4 โมงแล้วนะโอเค นะรอนางเอกก่อนนางเอกปลูกข้าวโพดบนไร่เดี๋ยวเราจะไปกัน
ค่ะ
ไม่ต้องให้หมดก็ได้จ้ะให้หนุ่มบ้านนี้เขาปลูกก็ได้จ้ะอ่ะคือคืนจ้ะ น่ารักมากครับหนุ่มบ้านนี้นะเจอสาวไม่ชมว่าสวยอย่างนี้จะมีเมียเมื่อไหร่เนี่ย
<laughs>
ชั้นหน้าต่อไป
<laughs> แต่กว่าจะไปน้อยใจนะจ๊ะปล่อยเขาไปอีกคนหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ นะครับโอ้โหมาแล้วทางโคตร ใช่วะเนี่ย ใช่วะ โอ้ยโอ้ใช่ด้วยโอ้โหโหดอีกแล้ว ปาโถ โอ้โห ทางไปไล่ข้าวโพด บ้าไปแล้ว โอ้โหโหดจัดเลย วันนี้มีอาจารย์มาด้วยนะไม่กลัว <laughs> จะช่วยเราอย่างดี นะ ดูครับนี่โอ้ เกือบเลยโหแม่ง โอ้ยเจ็บขาหน้าแฉลบ โอ้ย ไปเลยขาเสียเลย เกือบพับหน้ากับทิ่มเลย ลื่น โอ้โห ต้องมีสติเลย เจ็บขาครับตอนนี้เอาอีกแล้วเกาโรคเกากำเริบ โอ้โห คือมันลื่นมากอะฝนมันตกดู โอ้ เกือบเลย โอ้ใจหายแวบเลย มาแล้ว ฮัลโหลพ่อสวัสดีครับ โอ้โหทางวะเนี่ย โอ้โห พ่อทางยากเปล่า ทางยากอ่ะ เป็นอย่างนี้ตลอดเหรอพ่อ มันชันอย่างนี้ตลอดเลยไหม ใกล้ถึงยัง ได้ข้าวโพดถึงยัง
No
นู้นเลยเหรอ
ให้ก็ได้อยู่
ฮะ
ให้ไม่อยู่
ที่ไร่เหรอโอ้โหมันอันตรายมากเลยอะ โอ้อันตรายมากเลยครับ โอ้ต้องหาที่จอดแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ย คือ ชันมากเลยอ่ะเมื่อกี้เกือบไปแล้ว ลื่นด้วยอ่ะ โอ้โหใครไม่มาอย่างผมนี่คือไม่ต้องคุยแล้วไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหนครับน้อง ไม่รู้แล้วทางนู้นน่ะ โอ้โหมาได้ยังไงวะไร่ข้าวโพดเนี่ย โหดมากเลยนะ พาเพื่อนใหม่มาลองโอ้โห ลื่นด้วยลองสนามหรือว่าไงไม่ได้ โอ้โห จนคุณในช่องเอ้ย CRF นี่ใหญ่ไปจริงๆครับนะต้องคันเล็กๆกันเขาเนี่ย โอ้โห เหนื่อยเลย โอ้ ไม่มีแล้วมั้งกลับดีกว่าทางมาได้ข้าวโพดเขาบอกอยู่นู่นเลย
Microwave.
ก็เป็นแบบเขาเป็น
เย่คือมาเห็นดอยไมโครเวฟตรงนี้คือสูงแล้วไง
ใช่ค่ะ
พี่ว่าไม่ต้องไปแล้วไปกินข้าวโพดในหมู่บ้านก็จบแล้ว ไมโครเวฟอยู่ไหนนู่นน่ะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็เริ่มมีสัญญาณเต็มแล้วนะคะ
ตรงนี้ไม่ใช่โอเค go back <laughs> กลับดีกว่า
You go microwave, huh?
คุณพ่อนะครับที่เป็นคุณปู่ของ น้องใบเตยบอกเราว่า จุดที่เราไปจอดรถคือจุดนั้นจุดสุดท้ายแล้วสำหรับคนในหมู่บ้านจะไม่เอารถไปนอกจากนี้แล้วเพราะว่าทางมันจะชัน อย่างนี้เลยครับคล้ายๆหน้าผายนะ แล้วฝนก็ตกลื่นมากเมื่อกี้ขับอย่างลื่นเลยเมื่อกี้นะ ดีแล้วที่เรา
ไม่ไป
ไม่ไปถ้าไปคือ
ต้องเดินไปค่ะ
ต้องเดินไป อาจจะ <laughs> มีเพื่อนพี่ไปได้คนเดียว พวกเราอาจจะต้องคลายกันไป <laughs> เดินไปอย่างเงี้ยนะ แต่ปลอดภัยไว้ดีกว่าไว้งวดหน้ามาเดินกันนานจะเพราะว่าเราจะต้องเติมแตงกวาอีก พอจะบลื้อพ่อ บอกไกลครับไกลมากครับก็เลยพากันกลับดีกว่า
Safety first.
เย่ safety first เย่
แล้วก็เรื่องเรียจ้า
คุณพ่อเดินตรงทางว่ะนี่คุณพ่อยังคุยได้อยู่ไม่เป็นไร
หนูว่านั่งดูไปด้วยกันว่าไม่เอาดีกว่าว่ะ
ให้คุณพ่อนั่งคันนี้เราสบายใจเลย <laughs> คุณพ่อยังไม่กล้านั่งเลย <laughs> โอเคกลับไป ที่หมู่บ้านดีกว่าป่ะ นั้นเดี๋ยวเดินทางกลับหมู่บ้านครับได้คำตอบชัดเจนนะครับว่าจุดที่เราเลี้ยวนะคือจุดที่จอดผมดูแล้วมันไม่ไหวไงหน้าลื่นมากครับ นะแล้วก็อันตรายมาก save ไว้ดีกว่านะครับว่ามันเป็นอะไรขึ้นมานี่คือรถมันหนักครับ150 กิโลหนักกว่าผม2 เท่าตัว บ้านเก่าๆจำได้ไหมครับว่าที่นี่ที่ไหน อ๋อที่นี่ถ่ายควาย นะครับไม่ได้ปล่อย กำลังมาตามหานางเอกอยู่ นี่ มาเยี่ยมนภาครับแล้วก็มีแตงกวาเป็นคนแปลให้จริงๆนภาก็แปลได้นะ นภาอย่าลืมนะแต่งงานชวนพี่ด้วยนะ สิ้นปีนี้ ให้เพื่อนหน่อยให้เฟดดี้หน่อย เฟดดี้ you first ข้าวโพดดำ
อืม
ไม่ใช่กล้วยข้าวโพด เขากินข้าวโพดเลยอ๋อร้อนอุ้ยอุ้ย เอาไหมครับ กินด้วยกัน นะ อร่อยเขาว่าข้าวโพดวันนี้อร่อยเป็นข้าวโพด สาวให้ไม่เอานี่คือเสียชื่อนะ อันนี้ทัวร์รู้ตัวทันครับก็เลยยังไม่รีบกิน
ก็บอกแล้วเขาเป็นนานเลย
นะครับคนที่นี่น่ารักนะครับแล้วก็เป็นกันเองนะครับการที่ได้มาที่นี่ก็คือได้เหมือนมาเจอญาติแล้วก็มิตรภาพที่เขามอบให้คือมันดูแล้วจริงใจแล้วก็รู้สึกดี เขาอยู่แม่ฮ่องสอนมา3 ปีแล้วไม่ต้องกลัว นะครับเดี๋ยวกินข้าวโพดก่อนนะครับหวานๆนะครับ อร่อยอร่อย
อืม
อืม
ไอ้นะไอ้กันจุกมั้ง
บอกเขามาอยู่นี่3 ปีนะอย่าตกใจนะ
จุกมั้งนะโอ้ลำอยู่จ้ะ
กินข้าวโพดดำครับนี่
อืม
อืม
จุกมั้ง
กรอบมาก นะแล้วนุ่มใน
เราเลยมาเอาไปซะ
นะยอดเลยแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกลับแล้วก็ขอบคุณ เพื่อนใหม่เราแล้วก็น้องแตงกวาด้วยที่มาเป็นนางเอกนะ แตงกวา
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะที่มาเป็นนางเอกพี่
ขอบคุณค่ะ
วันหน้าคงมาใหม่
ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
นั่นแหละสิ่งที่เราตามหาอยู่นะครับแล้วก็ขอบคุณนี่เฟดดี้เลยครับกำลังอร่อยข้าวโพดเฟดดี้ thank you so much ข้าวโพดอีกข้าวโพดอีกโอเคเดี๋ยวเจอกันที่หน้าครับเดี๋ยวเราจะมารวมตัวกันใหม่ครับรับรองว่าสนุกแน่นอนตามนั้นเลย บ๊ายบายนี่น่ารักมากนะเอกเรา โอ้โห แน่แหมไอ้ข้างหน้าเลย <laughs> จะให้จำยาวๆเลย <laughs> มันเขาแหละทานขนมเขาเลย ถือว่าผม ให้ดูหมู่บ้านห้วยโป่งฝ่ายครับ ที่นี่ สัญญาณไฟฟ้า เอ้ยโทษทีครับสัญญาณโทรศัพท์นี่คือมาล้อมๆแหลมๆนะครับ แล้วก็เรื่องของไฟฟ้านี่น่าจะไม่มีครับเพราะเห็นแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาไม้ หลังนี้เลยเห็นไหมครับ